ก็ สวัสดีทุกท่านกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้กับ ExcavatorThailand นะครับสำหรับวันนี้ เรามาพบกับช่วง ITI พาไป Walk นะครับอิตัลไทยอุตสาหกรรม Collab ExcavatorThailand เราจะพามาชม รถขุด Volvo EC สองร้อย ดี นะครับ จาก บริษัทอิตัลไทยอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งหน้างานในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีนะครับ ลักษณะหน้างานนะครับ ก็จะเป็นการโกยทรายสต็อกนะครับ ใส่รถ นะครับ ใส่รถเพื่อไป ขาย นะครับ เป็นงานขยายอ่างเก็บน้ำ นะครับ ในอ่างเก็บน้ำบางพระของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยว พาไปชม รอบรถกันเลยครับ ว่าจะมีอะไรบ้างไปครับ
สำหรับบุ้งกี๋ที่มากับตัวรถจะเป็นขนาด ศูนย์จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเราสามารถ upsize ได้สูงสุดที่ หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ระบบชุดช่วงล่างนะครับ ชุดช่วงล่างที่ให้มาเป็นระบบขนาดมาตรฐาน ไบแท็กขนาด แปดสิบ เซน roller เจ็ด ลูก carrier สอง ลูก ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านห้องเครื่องฝั่งคนขับก็จะเป็นระบบชุดระบายความร้อนซึ่งมีหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีแผง oil cooler แผงแอร์ แบตเตอรี่ที่ให้มาจำนวนสองลูก แล้วก็มีระบบตัดไฟเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ในเวลาที่จอดรถเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะติดตั้งระบบกรองอากาศนะครับ แล้วก็ชุดควบคุมระบบไฟฟ้าในภายในรถก็คือกล่อง อี ซี ยู แล้วก็กล่องฟิวส์ไฟฟ้าต่างๆ ในส่วนของทางด้านปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็จะเป็นปั๊มระบบ Positive นะครับ ช่วยในเรื่องของการสูญเสียกำลังในขณะที่รถไม่ใช้งานนะครับ ก็คือรถทำงานตอนไหนปั๊มถึงจะทำงานตอนนั้นนะครับ ถ้าหยุดก็ปั๊มก็หยุดทำงานด้วยนะครับ ช่วยให้ประหยัดมากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Volvo รหัส ดี ห้า อี สี่ สูบ เทอร์โบระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่เครื่องยนต์ สองพัน รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ที่เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการทำงานของตัวรถกันนะครับ
งานนี้เป็นงานสต็อกทรายนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้เป็น รถขุด Volvo อี ซี สองร้อย ดี นะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทอิตัลไทยอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยาก จับจองเป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรลงไว้ให้นะครับผม หน้างานวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีครับ รูปร่างค่อนข้างที่จะสมส่วนทีเดียวเลยนะครับ ใน รถสองร้อยแบบนี้นะครับ สำหรับบูมอาร์มนะครับ ก็เป็นเหล็ก เอช ดี นะครับ ก็คือ Heavy Duty ครับรองรับการทำงานหนัก เป็นไงบ้างครับสาวกวันโวนะครับ วันนี้หวังว่าคงจะถูกใจทุกๆท่านนะครับ กับ อี ซี สองร้อย ดี นะครับ ก็ สำหรับ แฟนๆที่ดูแล้ว ถูกใจนะครับ ชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Excavator Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ